มันนีงเข้ายังเป็นดังอ่ะมันเป็นดังทั้งหมดเลยั้างในวันใข่มันห้องก็นอ่ะๆอ่นนั่นวัน

đi mua bánh à chết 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 ก็เนี้ย